ดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณรัฐบาลเด้อไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง10,000บ่เหลือจักบาท <laughs> ใช้ดีคัก ใช้ซุแนว ส่งไปให้แม่ใช้นำ
ขอบคุณรัฐบาลเด้อไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง
ได้รับเงินแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลหลายๆ
ใส่ซุแนว ส่งไปให้แม่ใช้นำ รัฐบาลเด้อไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง ได้รับเงินแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลหลายๆ
ใช้มื้อเดียวเกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าหนี้หัวซองซึบลึบอยู่ <laughs> ฮอดแต่บ่พอใช้ <laughs> ซื้อของจ่ายของส่งซื้อของก็เบิดเงินเกือบ 3,000 แล้วส่งของไปให้แม่ใช้ให้แม่กิน ซื้อเบิดซุอันซุแนว ฮอดแต่บ่พอ เอ้ย พอได้แล้วก็ไปเข้าบิ๊กซีบ่ไปหยังดอกไปบิ๊กซี ไปซื้อของไปให้แม่กินแม่ใช้แม่อยากแม่นั่น เฮาหาเงินให้แม่เฮาเนาะเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นให้แต่แม่ให้ลูกนำ ลูกนำลูกก็ได้ อิหยังนี่ หาเงินให้นั่น ให้ลูกให้เต้าให้หลนให้หลานเหลนหลอนนำคุณยายอยู่จังหวัดอิหยังโอ้
เหรียญหล่อโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพ
ตอนนี้อยู่อันนี้ เอา
เหรียญหล่อ
อ้าวอิหยังเข้ามาจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ อัน สวัสดีค่ะ11ล้านดวงใจประเด็นอยู่กรุงเทพประเด็นอยู่กรุงเทพ
เหรียญหล่อโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพ
อ้าว
เหรียญหล่อ
อิหยังเข้ามาเนาะบัดนี้ไปกดอิหยังผิดเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะจั่งค่อยสิลบได้เนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพ
กดอิหยังผิดเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีค่ะ16ล้านดวงใจโอ้ยอย่าว่าไปกดอิหยังผิดเนาะ ไปกดอิหยังผิดเนาะเข้า สวดสวดเข้าบัดนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิลบออกได้ฮะ ตาหน่ายแรงแท้16ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอ้าแคปหน้าจอก็บ่ทัน ว่าสิแคปหน้าจอไว้จักหน่อยแล่นหนีเบิดแล้วนี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ทักทายเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่จังหวัดอั่นอุดรประเด็นเป็นคนอุดรตั่ว เป็นคนอยู่อุดรแต่ว่าประเด็นมาทำงานอยู่กรุงเทพ เดือนมาทำงานอยู่กรุงเทพฯ ทำงานเป็นคนใช้เขาอยู่กรุงเทพฯ ทำงานเป็นแม่บ้าน เอ้ย ได้ 15 ล้านดวงใจแล้ว ว่าหั้นแคปก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย 6 ล้านดวงใจ แคปหน้าจอไว้ทันๆ ก่อน โอ้ย ย้านเพิ่นแล่นหนีเบิด แคปหน้าจอก็บ่ทัน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นอยู่ให้จักกันชั่วโมงก็ไคแน่เนาะ ป้าเดือนเป็นแม่บ้านทำมาหากินนี่ล่ะ กินอยู่นอนกับเจ้านายพี่น้องเอ้ย กินอยู่กับเขาเจ้า แคปหน้าจอก็บ่ทัน มื้อนี้ได้อันเสื้อไปฝากแม่นี่ อันซื้อแล้ว <laughs> อันส่งของแล้วลืมส่งเสื้อไปให้แม่ เสื้องามๆ พี่น้องแม่ สิซื้อไปให้แม่เบิ่งเด้อ นั่นน่ะ เสื้องามคือหยังนี่ ซื้อเสื้อไปให้เพิ่น ซื้อไปให้เพิ่นนุ่งเปลี่ยนกันพี่น้อง ซื้อไปให้แม่นุ่ง นี่ งามบ่พี่น้อง นี่น่ะ ซื้อเสื้อไปให้แม่ข้อยงามๆ เบิ่งนะ
ส่งของแล้วลืมส่งเสื้อไปให้แม่ เสื้องามๆ พี่น้อง
ซื้อเสื้อไปให้แม่ ได้เงินแล้วก็ซื้อเสื้อไปให้แม่เจ้าของ สองโต 700 บาท เขาลดราคาให้พอดี เขาเลยลดราคาให้ ก็เลยซื้อเอาซั่น ของผู้เฒ่าเนาะ สีอื่นก็บ่ได้ เอาสีนี้ งามเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อไปอีแม่มีถุงพร้อม ให้ลาวเปลี่ยนกันสองโต ยามลาวไปทางไหนกัน ตัวเดียวมันบ่นั่น ให้ลาวสองตัว